สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน พี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้แต่งตัวแบบนี้มาทำอะไรครับ วันนี้นะครับมาสอนในการนวดหน้าครับ นวดหน้าแบบธรรมชาตินะครับผม โดยแพทย์แผนไทยนะครับ โดยฤาษีดัดตนนะครับ ศาสตร์นี้นะครับมันมีสอนมาตั้งแต่โบราณแล้วครับผม เลยจะมาถ่ายทอดนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรืออาจจะไม่ตรงกับในทฤษฎีที่เรียนมาหรือของใครก็ขอโทษณบัดนี้ด้วยครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการนวดหน้านะครับ แพทย์แผนไทยโดยการนวดหน้าแบบฤาษีดัดตนนะครับ ซึ่งผมเรียนมานะครับผม อันดับแรกนะครับ นวดแผนไทยนะครับ มาจากนะครับปู่ชีวโกนะครับ ก็คือลูกปู่นะครับผม ที่สอนให้นะครับ การนวดแผนไทยเริ่มจากการไปนวดองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็เผยแพร่ แต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการนวดหน้าแบบธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องไปฉีดนะครับโบท็อกซ์หรือฉีดฟิลเลอร์อะไรต่างๆนะครับ ดูหน้าผมครับ อายุ สี่สิบ แล้วนะครับ สี่สิบสอง แล้วเป็นธรรมชาตินะครับ นะครับ เรามาเรียนรู้การนวดหน้ากันตอนนี้ณบัดนี้เลยครับผม ขอบูชาปู่ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ คุณตื่นเช้ามานะครับ เรามีการนะครับวอร์มหน้าทำหน้านะครับนะครับถ้าง่ายๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ตอนเช้ามานะครับ คุณตื่นมาคุณก็จะทาครีมใช่ไหม หรือเวลาเวลาคุณนอนนะครับ คุณเวลาคุณนอนคุณก็จะมีครีมนะครับ ครีมไหนครับผม ครีมอะไรเอ่ยที่คุณจะนวดหน้านะครับ เตรียมครีมมาครับ ใครมีครีมก็เตรียมครีมมาครับ ใครไม่มีครีมก็นวดเปล่าๆก็ได้ครับ ไม่ใช่ครีมนี้ครับ ไม่ใช่ครีมนี้นะครับ เตรียมครีมนวดหน้าในการนวดแผนไทยคือครีมอะไรก็ได้ครับ ตอนนี้ผมใช้ครีมนี้นะครับผมนะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ ท่าแรกเลยครับ ก็นะครับนะครับ ถ้าคุณไม่มีครีมก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ดูนะครับ หน้าผมนะครับ หน้าเป็นธรรมชาติครับ ทาครีมนะครับ ท่าแรกนะครับ ท่าแรกนะครับ คือท่านะครับ ลูบคางครับ ท่าลูบคางนะครับ ให้เอานะครับ นิ้วนางนะครับ แตะเลยเหนือหูไว้นะครับ แล้วลูบใต้คางขึ้นมาเหนือหูครับ สลับกันครับ ซ้ายขวาครับ ท่าแรกท่าลูบคางนะครับ มันจะกระชับหน้านะครับ เห็นไหมครับ ท่าแรกคือท่าลูบคางครับ นับประมาณ สามครั้งก็ได้ครับ หนึ่ง สอ อง สามไปสี่นะครับ สี่ครับ เห็นไหมครับมันกระชับปุ๊บ ท่าที่สองนะครับเมื่อเราลูบคางแล้วใช่ไหมครับง่ายๆครับคือท่าเช็ดปากครับท่าเช็ดปากดูนะครับมันจะกระชับใบหน้าเราขนาดไหนครับ ดึงมาครับดึงจากนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านะครับลูบคางเช็ดปากแล้วทีนี้นะครับคือท่าปิดตาครับ ให้มันอยู่อุ้มมือนะครับปิดตานะครับสองข้างแล้วก็ดึงมาให้ถึงจนคิ้วแล้วครับถึงปลายหูติ่งหูครับ เห็นไหมครับถ้าปิดตานะครับ ลูดเข้ามาครับมันจะดึงริ้วรอยตรงนี้นะครับให้เรากระชับครับ อ่านะครับนับสี่นะครับท่าแรกที่บอกนะครับคือลูบคางปุ๊บ ท่าลูบคาง ท่าลูบปาก นะครับท่าปิดตาครับ ถูหูครับ ถูหูเข้าไปนะครับให้มันกระชับหน้าครับ ถูเข้าไปครับ นี่คือท่าถูหูนะครับ อ่า ถูหูแล้วนะครับเสยผมครับมาเรามาเสยผมกันนะครับจับตรงปลายคิ้วนะครับ ให้ชี้ตรงปลายคิ้วนะครับแล้วก็ลูบเสยเข้ามา แล้วก็เหมือนกับเราสวัสดีนะครับนิ้วโป้งนิ้วชี้ดันขึ้นมาครับ เสยผมครับ ดึงมาตรงลำคอสองข้างนะครับมันจะแก้ปวดแก้เมื่อยด้วยดึงเข้ามานะครับ ให้ดูท่าข้างหน้านะครับท่าเสยผมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับท่าง่ายๆพวกนี้นะครับมันจะกระชับหน้านะครับรู้สึกว่าหน้าเราจะหน้าเราจะกระชับขึ้น เอาใหม่นะครับเริ่มแรกนะครับ อ่ะผมใช้ครีมเป็นตัวช่วยนะครับเพื่อสวัสดีครับพี่มะนาวครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันครับวันนี้มาเรียนรู้การนวดหน้านะครับอันดับแรกให้คุณเตรียมครีมมาก่อนครับเป็นการนวดหน้าแผนไทยครับใส่ครีมนะครับ เกลี่ยครีมให้ทั่วใบหน้าครับ ท่าแรกครับท่าเสยคางอ่าท่าท่าปัดคางนะครับ ลูบคางนะครับ หนึ่ง สองสวัสดีครับ สาม สี่อ่านี่ท่าลูบคางครับท่าแผนไทยในการนวดหน้านะครับเมื่อลูบคางแล้วยังไงครับลูบปากครับเช็ดปากนะครับดึงมาครับ ดึงมาตรงนี้ให้มันขึ้นมา สอง สาม สี่ ปิดตาครับ ดึงเข้ามาเพื่อมันจะกระชับตรงนี้นะครับเราดึงอุ้มฝ่ามือนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงต่อครับ พอปุ๊บแล้วนะครับ ปิดตาแล้วครับถูหูครับ นะครับใช้นะครับตรงนิ้วชี้และก็นิ้วกลางนะครับถูเข้าไปมันจะเกิดความร้อนตรงนี้นะครับผม ถูหูครับ เหมือนกับยกกระชับหน้าครับ อ่าทีนี้ก็เสยผมครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าก่อนนะครับถ้าเสยผมนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าจมูกไอ้คิ้วทั้งสองข้างเวลาเราจะเวียนหัวเราจะมึนตึงอะไรพวกนี้นะครับแต่มันมีจะทำให้เลือดเราวิ่งด้วยนะครับชี้ไปตรงตรงคิ้วตรงนี้นะครับกดที่คิ้วแล้วก็ลูดเข้าไปครับ ตรงนี้ไปนะครับอยู่ตรงตรงขมับสองข้างครับ เห็นไหมครับ ลูดเข้าไปปุ๊บดูนิ้วผมนะครับอยู่ที่คิ้วสองข้างแล้วก็ดึงมา แล้วก็ลูดไปเส้นตรงคอนะครับลูดลงมา ตอนนี้ผมใส่เสื้ออยู่นะครับถ้าคนถอดเสื้อปุ๊บก็ดึงไปตรงแขนเป็นการรีดเส้นนะครับ ดูนะครับ อ่าแค่นี้ครับเป็นการนวดหน้าแพทย์แผนไทยนะครับที่คุณสามารถจะดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินแพงๆการบริหารหน้าคุณก็จะมีหน้าที่สดชื่นกล้ามเนื้อใบหน้าที่แข็งแรงนะครับเวลายิ้มสดชื่นหน้าก็จะเป็นธรรมชาตินะครับดูหน้าผมนะครับ เอาคร่าวๆนะครับการนวดหน้าแผนไทยนะครับท่าแรกเรามาทำกันครับท่าแรกก็คือท่าลูบคางครับ หนึ่ง สอง สาม ดึงกระชับ สี่ ลูบคางแล้วไงครับเช็ดปากครับดึงเข้ามาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ลูบคางแล้วปิดตาครับดึงเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ถูหูครับ ถูไปเลยครับ หนึ่งสองสามสี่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 อ่าถูหูแล้วก็เสยผมครับ ดึงมาครับผมหนึ่งดึงไปถึงปลายคอครับ สอง ตรงนี้นะครับดูนะครับสอง จับตรงปลายคิ้วหัวแม่มือเอ่อแม่หัวแม่มือนะครับแม่โป้งนะครับที่ปลายคิ้วแล้วก็ดึงมาเสยไปตรงตรงนี้นะครับกดไปที่ตรงกลางหัวครับบริหารหนังศีรษะหรือเส้นผมครับสามช้าๆนะครับ แตะตรงคิ้วครับ ดึงไปตรงปลายคิ้วสองข้างแล้วก็ดึงเข้ามา สี่ อ่านี่ก็คือสอนนะครับการนวดหน้านะครับการนวดหน้าโดยแผนไทยโดยองค์ปู่ชีวโกนะครับทีนี้เรามาสอนท่าอีกท่าหนึ่งนะครับผมก็คือว่า สำหรับคนที่ไม่มีเวลาหรือผู้ป่วยติดเตียงหรือคนที่ผู้สูงอายุนะครับไม่สามารถที่จะออกกำลังกายได้นะครับเราทำยังไงให้เส้นมัน หายปวดหายเมื่อยนะครับ ง่ายๆครับภูมิปัญญาของไทยเรามีมานานแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตรงนี้ต้องสาธิตบนเตียงนะครับขอขยับมานิดนึง เวลาที่เราปวดใช่ไหมครับ ผู้สูงอายุนะครับไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนได้หรือวิ่งได้ ใช้อะไรครับใช้ผ้าครับ นี่คือ ผ้าขาวม้าครับผมใช้ผ้าขาวม้าในการยืดนะครับผม ก็คือว่าสมมุติว่านะครับ สมมุติว่าเราปวดขาตรงน่องตรงขาพวกนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะออกไปวิ่งออกกำลังกายได้หรือคนที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นะครับวิธีนี้จะช่วยให้เส้นเลือดวิ่งนะครับเมื่อเส้นเลือดวิ่งนะครับมันก็จะทำให้การบริหารร่างกายสวัสดีครับพี่หลีนะครับทำให้ร่างกายของเรานะครับ สามารถจะเลือดลมวิ่งได้นะครับมาดูครับผม ถ้าเกิดว่าคนที่สูงอายุนะครับ ออกกำลังกายหนักไม่ได้เดี๋ยวกระดูกหรือกล้ามเนื้อจะแบบฉีกขาดนะครับ ผ้าขาวม้าครับ ยกไปนะครับ ยืดเข่าให้ตึงครับแล้วก็จับครับ ดึงเข้าไปครับ เป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับ อ่ะแต่ถ้าคุณยืดได้เท่าไหนนะครับให้ยืดเท่านั้นครับถ้าคุณยืดได้เยอะครับยืดครับ อ่าเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับ ยืดครับ โอเคนะครับนี่คือสำหรับคนที่นะครับ ที่เกิดอาอายุเยอะแล้วหรือไม่สามารถจะออกกำลังกายหนักได้นะครับหรือผู้ป่วยติดเตียงให้เอาผ้าขาวมายืดไว้สำหรับสอนอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือสำหรับคนที่ปวดเอวนะครับปวดเอวนะครับ เราไม่สามารถที่จะ ไปร้านนวดได้เราสามารถจะใช้ท่าฤาษีดัดตนนะครับในการบริหารได้ ให้พับปีกไก่ครับ พับปีกไก่ทำยังไงครับนอนตรงครับพับขาข้างหนึ่งนะครับพับเข้ามาครับ บางทีอ่าถ้าเกิดว่าบางคนมันไม่ขึ้นใช่ไหมครับแสดงว่าตรงเอวนี้คุณมีปัญหาบางคนก็อยู่แต่ท่านี้บางคนก็อยู่ท่านี้นะครับพยายามไปที่สุดถ้ามันไปไม่สุดนะครับคุณใช้หมอนนะครับหมอนรองครับหมอนรอง แล้วถ้าเกิดว่ามีคนมีผู้ช่วยนะครับให้กดตรงนี้ครับกดไว้แต่ถ้าไม่มีผู้ช่วยให้นอนแล้วก็ยืดให้มันมากที่สุดครับ นับครับ สักสามช้าๆครับ หายใจลึกๆครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ พับปีกไก่ข้างนึงครับ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มีสปอนเซอร์ข้างๆมาเข้าแล้วครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็เรียนรู้เกี่ยวกับการนวดแผนไทยโดยการนวดหน้าแล้วก็การใช้ท่าการใช้ผ้าขาวม้าในแพทย์แผนไทยนะครับสำหรับผู้ที่ไม่สามารถจะใช้กล้ามเนื้อได้มากหรือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ท่าอีกท่าหนึ่งที่สอนไปวันนี้ก็คือเวลาที่เราปวดเอวปวดหลังนะครับ คือพับปีกไก่ มาสรุปกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมสอนเรื่องนะครับก็คือการนวดหน้าครับ มีนะครับมีก็คือการนวดหน้าโดยการท่าฤาษีดัดตน มีท่าลูบคางครับ ลูบไปครับ นี่คือท่าลูบคางครับ ท่าเช็ดปากครับ ท่าปิดตาครับ ท่าถูหูครับ ท่าเสยผมครับ โอเคนะครับ ก็ทักทายนะครับ ทักทายขอบคุณ ขอบคุณพี่คนนี้ทำอาหารอร่อยมาก แล้วก็สร้างสีสันให้กับกับคนอื่นอ่ะ คนอื่นมองพี่ยังไงไม่รู้นะ แต่ผมว่าพี่อ่ะเป็นคนที่ส่งความสุขคนอื่น มองคลิปพี่แล้วเราก็มีความสุขนะครับ ยิ้มแย้ม ทักทายทุกคนและขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมเจเจหนุ่มหน้ามนคนหน้าฟัดไม่ใช่ครับ เจเจหนุ่มหน้ามนคนน่ารักนะครับ วันนี้ก็นะครับทำไมเอาเรื่องของเอ่อ การนวดหน้าหรือการดัดตัวอะไร เพราะว่าผมเป็นหมอนวดนะครับ ไม่อายครับเพราะเป็นหมอนวด นวดมา จะสิบสามปีแล้วครับผมนะครับ นวด นวดที่นะครับอยู่ที่ประเทศไทยแล้วอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศครับผมจากประสบการณ์แล้วก็จากประสบการณ์จากคน ลูกค้าที่มานวดนะครับ เราจะสามารถทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นะครับ การนวดมีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือทำให้ร่างกายของเราเลือดลมดีนะครับ เมื่อเลือดมันไม่วิ่งนะครับ เราก็ไปกดเลือดให้มันวิ่งนะครับ ก็เลือดมันก็จะกระจายไปเลี้ยงส่วนร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเรานะครับ เลือดลมวิ่งได้เต็มที่ เมื่อเลือดลมวิ่งเต็มที่สุขภาพก็แข็งแรงครับผม แต่การที่จะนวดหรือไม่นวดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมเน้นย้ำครับ คือ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ไม่เครียดนะครับทำร่างกายจิตใจให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลานะครับ ตอนนี้นวดอยู่ที่ไหนครับ นวดอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ไม่สามารถจะพูด เยอะมากไปกว่านี้นะครับ เพราะเป็นกฎชุมชนของ TikTok นะครับผม นะครับ ก็นะครับ พูดเรื่องวันนี้เราเมื่อวานเมื่อวานเราพูดเรื่องของอาการโภชนาการใช่ไหมครับวันนี้เราพูดเรื่องของ การกายภาพบำบัดหรือการ ยืดยืดเส้นนะครับแต่วันนี้เรามาสอนเกี่ยวกับการนวดหน้าคุณดูหน้าผมนะครับผมไม่ได้เข้าโรงพยาบาลหรือฉีดโบท็อกซ์เลยนะครับ นะครับคือนวดหน้าสอนไปแล้วแต่วิธีนี้นะครับวิธีนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับแบบภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งครับ ดูนะครับบริหารบริหารหน้าถ้าเราเดินไปแล้วไม่มีใครนะครับหรือตอนเช้าเราจะบริหารหน้ายังไงให้หน้าเราแบบ สดชื่นนะครับ โทษนะครับสดชื่นนะครับ A E I O U A E I O U เห็นไหมครับ มันจะเชิมกรามอย่างนี้ครับมันก็บริหารหน้าหน้าของมัน โอเคนะครับ ก็ มาทักทายกับผมได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับผมนะครับหนุ่มหน้ามนคนน่ารักนะครับเป็นคนใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้น้องเจมาไลฟ์สดเผื่อเป็นประโยชน์นะครับส่วนรวมและเป็นวิทยาทานให้กับคนที่อยากจะมีหน้าที่สดใสสดชื่นนะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งแพทย์พึ่งหมอนะครับผมก็คือการนวดธรรมชาติครับโดยการฤาษีดัดตนครับผม โอเคนะครับขอส่งความสุขเท่านี้ก่อนเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับขอให้ท่านมีความสุขและขอขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งมาจากให้ผู้ชายคนนี้นะครับแต่สังเกตว่ายอดผู้ติดตามเยอะมากแต่ยอดไลค์ลดลงนะครับเพราะว่าเขาจะปิดการมองเห็นผมอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับคุณไม่มองเห็นผมนะครับ TikTok จะปิดการมองเห็นยังไงก็ตามนะครับจะไม่ส่งเสริมหรือไม่ดันผมก็ตามนะครับแต่ผมก็เปิดใจที่จะมองคุณและก็จะส่งใจกดหัวใจและกดไลค์ให้คุณแม้แต่คนที่ไม่มีไลค์ถ้าผมเห็นผมรีบจะกดไลค์ให้คุณทันทีเพราะให้คุณมีกำลังใจมีความสุขที่จะให้เล่น TikTok อยากเล่น TikTok อย่างมีความสุขนะครับผมส่งใจ จากใจเจเจแค่นี้นะครับทำตัวเองให้มีคุณค่ามากที่สุดทำชีวิตให้สดชื่นนะครับ จากใจเจเจหนุ่มหน้ามนคนน่ารักสวัสดีครับ